ขอแสดงความยินดีกับทีมแล้วแต่ครองแชมป์ขึ้นเป็นที่หนึ่งของวงการครูแห่ง อีสปอร์ต ในรายการเล่นให้เด็กมันดูซีซั่นหนึ่ง จากทีมครูในจังหวัดสกลนครทั้งหมด สิบหก ทีม มีทีมผ่านเข้ารอบมาชิงชนะเลิศทั้งหมด สี่ ทีมประกอบไปด้วย ไม่ซ้อมแต่พร้อมแข่ง Little Crew eSport พี เอช ดับเบิลยู แล้วแต่ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้อยู่ภายใต้กำกับการดูแลจากสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย
ตัวฉันเองรู้สึกชื่นชมนะคะที่วันนี้สมาคมได้ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตลอดจนศึกษาธิการจังหวัดได้กรุณานะคะนำ อีสปอร์ต เข้าสู่ระบบการเรียนการสอนให้กับเยาวชนของจังหวัดสกลนคร เราต้องยอมรับแล้วนะคะว่าโลกยุคใหม่เนี่ยเด็กๆจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ดิจิตอล และนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
เห็นความสำเร็จจะได้ให้คุณครูได้เรียนรู้ตัวตนรู้จักกีฬาอีสปอร์ตนะครับซึ่งการที่เราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้านั้น สำคัญที่สุดเลยก็คือคุณครูต้องมีความรู้ซึ่งตรงนี้ก็ได้ผลตอบรับจากที่เราทำกิจกรรมมาตลอดว่าทางผู้อำนวยการทุกโรงเรียนที่ได้ร่วมมือกันนั้นก็ประหลาดใจนะครับที่นักเรียนให้ความสนใจแล้วก็เด็กกลับเข้ามาสู่ในระบบก่อนหน้านั้นก็อาจจะเป็นเด็กที่ยังยังติดเกมครับแต่ตอนนี้เราก็สามารถที่จะดึงเด็กเพราะหนึ่งในหนึ่งในเงื่อนไขของสมาคมนะครับถ้าจะเป็นนักกีฬาที่มาแข่งที่สมาคมนั้นแน่นอนว่าต้องเป็นเด็กที่มีความประพฤติดี
อย่างแรกต้องขอขอบคุณนายกกีฬาอีสปอร์ตจังหวัดสกลนครนะครับคุณชินวรแล้วก็ทีมงานโดยเฉพาะคุณเบ่าโลมคุณต้านะครับเวลาทำงานเราได้เห็นเลยครับว่าคุณเคร่งครัดในระเบียบวินัย เราในฐานะสมาคมกีฬาอีสปอร์ตประเทศไทยพอมาเห็นเครือข่ายทำงานด้วยความเข้มงวดแล้วก็จริงจังนะครับใส่เต็มหมดทุกส่วนเราก็รู้สึกอุ่นใจแล้วก็สบายใจ
ในส่วนของโรงเรียนนะคะ ก็เมื่อทางโรงเรียนได้รับการประสานจากหน่วยงานต้นต้นสังกัดนะคะ ให้ส่งคุณครูมารับการอบรมก่อน พอคุณครูมาอบรมนะคะ เห็นว่าเป็นประโยชน์เขาก็ไปนำปรึกษาขอจัดการแข่งขันให้กับเด็ก ๆ ในโรงเรียนก่อน ยิ่งยิ่งพอเห็นนะมันจะแข่งเป็นรอบๆนะคะ เราก็มาดูว่าการที่เด็กให้ความสนใจแล้วเล่นในเกมในกติกา แล้วก็มันสามารถที่จะดึงเด็กไม่ให้เขาไปในกิจกรรมอื่นที่ที่ที่ไม่ดีอะนะคะ เราอยู่ในโรงเรียนอยู่ในสายตาของของคุณครูได้ดูแลแล้วเขาสามารถที่จะฝึกทักษะในเรื่องของการคิดสร้างสรรค์ และทักษะการใช้เทคโนโลยีนะคะมันก็เลยคิดว่าเราเป็นผู้บริหารแล้วควรจะสนับสนุน
จากเห็นรายการการแข่งขันเนี่ยในหน้ากล้องเราจะเห็นว่าคุณครูมาแข่งขันกัน การทำงานเบื้องหลังเนี่ยก็มีคุณครูมาทำงานเบื้องหลังทั้งสิ้นทุกตำแหน่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักพากย์ นักตัดต่อ แล้วก็เป็นกรรมการต่างๆนะครับ แล้วก็ควบคุม production ทั้งหมด ผมอยากให้คุณครูนะครับ เอาองค์ความรู้การแข่งขันจัดรายการครั้งนี้เนี่ยไปต่อยอดให้เด็กๆน้องๆ เพื่อไปทำ ในสถานศึกษานะครับ จะไปทำการแข่งขันที่โรงเรียน หรือจะไปทำอะไร ก็แล้วแต่นะครับ หรือไปทำอาชีพในโลกของอนาคต ในอาชีพของโลกออนไลน์อีกมากมาย คุณครูได้ศึกษา คุณครูได้ทำให้เห็นแล้ว แล้วคุณครูจะนำกลับไปใช้ที่โรงเรียนนะครับ
การแข่งขัน อีสปอร์ต รายการนี้ถือว่าเป็นรายการที่มีความสร้างสรรค์ทันโลกและได้ใจนักเรียนไปเต็มๆ ซึ่งทางสมาคมกีฬา อีสปอร์ต จังหวัดสกลนคร ยืนยันว่าจะมีซีซั่นสองแน่นอน รอติดตามข่าวภายในปีนี้ได้เลย